ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน เราไปชมกันเจ้านี้ก็ฝากมานะท่านชุด3ตัว32ชุดนะท่านถ้าไม่ทันก็เคปหน้าจอนะท่านนานฟ้า 019 136 137 146 119 129 138 147 139 159 149 167นะท่านก็มีหลายชุดนะต่อมาเลยเจ้านี้ พีโป้ เจ้าพีโป้ก็ฝากมาหน่วยโบน6ตัว 015 678 015 678 ฝากมา6ตัว ต่อมาเลย เจ้านี้ นาคิโนะ แนวทันดับ10หน่วยบน ตัวเดียว ฝากมาดับ 9ฝากมาดับ9ตัวเดียวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วดับ6ต่อมาเจ้านี้วิ่งบนล่าง ฝากมาวิ่งบน2วิ่งล่าง2ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่านบน ส่วนล่างหลุดนะ ในท่านใหม่นี่ครับ เราไปชม ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมาวิ่งบนหนึ่งวิ่งล่างหนึ่ง ฝากมาบนหนึ่งล่างหนึ่ง ก็ ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ต่อไปครับ เจ้านี้ หนุ่มเชียงใหม่ ฝากมาแนวทาง051 061 051 061 ฝากมา2ชุดเป็นแนวทาง เจ้าหนุ่มเชียงใหม่ ฝากมาอีกหนึ่งแนวทางด้วย ต่อไปต่อมาเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่าน 82 82 เลขรบ 3982 ผ่าน 82 ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ เราไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 315 31 15 35 รถเก๋ง4165 41 16 65ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้3ตัวโต๊ดนะท่าน เจ้า sunny VIP ก็ฝากมา735 738 735 738 ฝากมา2ชุดเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้เวียงพิงค์ ฝากมาในทางดับหลักร้อย ดับหนึ่ง ฝากมาดับหนึ่ง ดับตัวเดียวหนึ่งดับหลักร้อยนะ ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับท่าน เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง สุบโชคเทียงขาย 9012 9012 ฝากมา4ตัว เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับ เจ้านี้ เมดับ10ล่างนะ เมย์ก็ฝากมาดับเนื้อทุกที่ดับ4ดับ4ตัวเดียว อดีตที่แล้วดับ1แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ4ก็ขอบคุณอย่างมากต่อไปครับเจ้านี้ เป็นแนวทาง2ตัวบน อดีตที่แล้วก็ผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่าน82 82แนวทางใหม่นี่ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วตัวได้ไปดู1020 30 40 50 1626 36 46 56 1727 37 47 57 1828 38 48 58 1929 39 49 59ต่อมาเลยเจ้านี้ เต็มรวมชุนล่าง ชูนเต็ม4เต็มเดียว ชูนเต็ม4เต็มเดียว ก็เป็นแนวทางเต็มชนล่าง2เจ้า2สูตรนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมาดับ10บนเวียงพิง ฝากมา ดับ9ฝากมาดับ9ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ต่อไปครับท่าน ต่ายน้อย3ตัวเน้นตรอง809 217 183 956 107 853 915 913 152 953 901 537ก็ขอบคุณมากต่อมาเลยเจ้านี้ ปิยะแผ่น ฝากมา5ตัวเดียว คู่05 7515 56 เจ้าปิยะเพนก็ฝากมา4ชุดและก็วิ่งตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย